สวัสดีครับผม RAPBEER นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับจอห์นวิก
ดีจ้า
ไอ้ยาอย่าลืมไปดูมุมมองจอห์นวิกนะฮะลิงก์อยู่ข้างล่างแล้ว
เดี๋ยวเย็ดก่อน ใครอยากดูความกากจอห์นวิกตามมาเลย
ไอ้ยา
เต็มปะ
มาเลย
วันนี้ก็อุ้ยรถสวยรถสวย
อุ้ยรถสวยไม่เอาคันนี้
เอาอะไรคุณลุมะใช่ไหม
คุรุมะ
ละก็ดิ
เอาคุรุมะธรรมดาด้วยนะ ไม่เอาหุ้มเกาะ
รับแซบ พุ่มเกาะเราไม่มี เราไม่ขาย
เราไม่อยากจะคิดโอ้โหตัดผมทรงอะไรของมึงวะเนี่ย
เราไม่ขาย เอาไม่เคยเห็นสนุปด็อกเหรอ
อ๋อ ฝนตกด้วยนะ
ด่านนี้ก็เป็นด่านของ ผู้เล่นกันเองสร้างนะครับผม
เออใช่ แล้วเราก็ไปกดมาเล่น
แรปเบีย
รถแม่งเท่ว่ะรถ
ร์แม่งก็ช่างสรรหานะครับผม
อ๋อ
ไปแล้วครับผม
โอ้โหอย่างแรง
รถแม่งแรงกว่าแม่งอัพเต็ม
โอ้ คันนี้ไม่ได้แต่งเต็ม
เอาเลยเพื่อน
เลย
เอาเลยเพื่อนนำเลยเพื่อน ล้อได้ไหม
นำยิงไม่ได้ ดิบดิบดิบอ๋อโอ้ยเชี่ย
โอ
ลงเขา
้ เอ้ยเอ้ยมีเอาดิสอง
นี่ดูโค้งไอ้ยะเอา
อะไรเอ้ยหลุดโค้งไปแล้ว
นี่ โอ้อะไรวะเนี่ยเอ้ากระจกแตก
อ้าวลาก่อยแล้วเบียร์
ไอ้เหี้ย
เอ้ยหลุดโค้งว่ะโอ้ โคตรจังไร
อ๋อ โอ้ยดิฟ รถเลอะหมดแล้วเนี่ย
ดิบลงเขาลงเขาจริงๆ
อ๋อ แรงแรงแรงโค้งหน้าเนี่ยสุดยอดละ อีโอ้โห ขึ้นเขา
ลาก่อยแล้วเบียร์
อ๋อ ชนมันชนมันชนมันไอ้เชี่ยชน
เฮ้ยเอ้ยแล้ว
ความ
ทำไมช่วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เฮ้ยขึ้นถนนแล้วมันเร็วอ่ะ
ขึ้นถนนปูนแล้วเว้ย อ๋อไอ้เชี่ยนายุบ
ผมมีปืน
เฮ้ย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  ปิดทางปิดทาง
อ้าว เฮ้ยแล้วเปียหน้าเบี้ยวอ่ะ
อุ้ย หน้าเบี้ยวโอ้โห ตูดเบี้ยวด้วยเนี่ย
เฮ้ยลืมเก็บ ได้ไหม
ลาก่อย อียะ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ทำไมเองดิบดีจังวะ นี่ อุ้ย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 
เฮ้ยเลยต้นไม้
เลย
ลำบาก
อียะ อุ้ย นี่
โอ้โห
โอ้เชี่ยเชี่ย
ลาก่อยนะ
โอ้ย เวรกรรม อย่าไปแกล้งคนอื่นนะฮะ
โอ้โหรถแม่งปัดติ๊บเลยอ่ะ
รอด้วย
จ้ารถเองแรงอ่ะเพื่อน
โอ้แม่ง
เฮ้ยขึ้นถนนแล้วขึ้นถนนแล้ว
ลื่นมากเฮ้ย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 
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ย
แตมแตร อ้อ
ชนแม่ง แพ้ครับแพ้โอ้ รอบนี้แพ้เดี๋ยวไปแก้มือใหม่สนามหน้า โอเคมาแก้มือเมื่อกี้แพ้ไป
แพ้เป็นหลักกับดันลา
ไอ้จอห์นดิกต้องเจอกันแล้วเบียร์10ไข่
นี่วันนี้ผมก็มาอยู่กับ <laughs> น้องแคนดี้นะแม่
อี
รถใหม่รถใหม่
นี่รถใหม่รถใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบียดเบียดเบียดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาเอ้ย ชั่ว
ตามมาตามมา
มา
ไอ้เฮ้ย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 อุ้ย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 
ตามมาตามมา ตามมา นี่ทำไมตูดมันแน่นจังวะ
ตูดแน่น
เบียร์ตูดแน่นจุง
ตูดแน่นโอ้เลี้ยวเฮ้ยมันแซงทางโค้ง เฮ้ย
ผมมีแฉลงทางโค้ง
เฮ้ยไอ้วิกมึงเห็นป้ายไหมเมื่อกี้เนี่ยมันบอกว่าห้ามขับเกิน50ไมล์ต่อชั่วโมง
โอเค
เฮ้ยไอ้เชี่ยเบรกทำไม
เอ้า
โอ้มันต้องไปทางนี้เว้ยโอ้โห
โอเคไง วู้
แล้วก็ลงมาแบบ อุ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ไอ้เชี่ยตูดเบี้ยวตูดหาย
รถหัว
แล้ว โอ้ไม่เฟี้ยวเลยอะ
เดี๋ยวเลย
มืด
เฮ้ยด่านนี้โอเคอยู่
มืดด้วยอุ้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 ย
แล้วไฟหน้าเละแล้วครับผมจังหวะนี้
เละไฟหน้าไม่มี ผมเป็นไฟไม่รอเลยอ่ะ ทางลัดทางลัดอีเหี้ย
อ้าวรู้จักดิฟคิงไหม
ดิฟคิง
เฮ้ยเลย
ดิฟคิง
ไปแล้วดิฟคิง
เฮ้ยนี่มึงขี้โกงนี่วะ
ไปแล้ว วู้ฮู้
ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกง
วู้
อุ้ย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 
เอาแล้วกูเลยไปไหนวะน่ะ
เสร็จละจังหวะนี้
เอาชิบหายแล้ว ตายแล้ว
ที่หนึ่งเว้ย โอ้นี่ดิฟหน่อยดิ
เกีย
ไม่ดิฟอ่ะ ดิฟได้
นี่ดิฟเอ้าเลย เบียร์10 พวงครับจังหวะนี้นำที่หนึ่ง
อ๋อแล้วเบียร์10 พวงที่หนึ่งจอห์นดิกที่สอง ชื่อแต่ละคนไม่โคตรเหี้ยเลย
ไอ้นี่10 พวงไอ้นี่ดิกเออดีเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ขนาดขับกันอยู่สองคนนะเนี่ย
ไปแล้วที่หนึ่งไปแล้ว
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันนำมันจอตูดชนอ้า
โอ้ยโอ้ยเชี่ยโอ้โห
ไปแล้วครับเราจะคิดถึงไงแล้วเบียร์
เด็ดเก้โอ้โห
เราจะห่างกัน 1/4 ไมล์
แล้ว เริ่มอย่างไกลอ่ะเราด้วย
ลาก่อยแล้วเบียร์
โอ้กูจะแพ้อีกแล้ว
ถึงแม้เราจะห่างกัน1/4ไมล์
หนึ่ง เมื่อกี้แม่ง1/4ตึกอะไม่
<laughs> บินข้ามหน้าเลยครับ
โอ้ เราจะไปชนตูดจอห์นวิกเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ตามมาตามมา Come on man
เย่ Come on bro
Bitch
โหแม่งแรง
รถแรงว่ะ
ตามไม่ทันเลย ทางนี้แม่ง น่า
น่ารัก เอะอะเอะอะเข้าทางลัดอย่างเดียวแล้วนะ
เอะอะจะลัดอย่างเดียว ตามทันแล้วเว้ย
แน่ใจอุ๊ยทำไมมันเร็วจังวะ
อ๋ออุ้ยอุ้ยดูมันดิฟดูมันดิฟอ๋ออ๋อ
ดิฟดิฟดิฟ ผมมีดิฟและเบียร์แม่งเสือกขึ้นที่หนึ่ง ผมมีดิฟ
ไม่แซงไม่แซงไม่แซงอุ้ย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 กูไปเองไอ้เชี่ยต้นไม้
อ๋อ แม
หน้ายู่เลย
อ้าว
อุ้ยรอด้วยอือหือ อุ้ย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  เกือบตกเขา
แหม
แอวไฟหน้าก็ไม่มีมองทางไม่เห็นเว้ย
เอ้ยเลย
ไอ้เชี่ยต้นไม้ต้นไม้อือหือ
เฮ้ยเอ้ยไปทางไหนวะ มัวแต่มองแล้วเบียร์ ไปทางไหนวะไม่ไป
กูไปแล้ว
ไปไม่
โอ้
โอ้
ตามมาตามมา
ย
อ๋อดิฟ ไอ้เหี้ย อุ้ย
โอ้โห ต้นระเบียร์ไม่สวยเกินไปเว้ยนี่
อุ้ย
ตักดอกเฮ้ยบิน
เบียร์
บิน อ๋อผมยังขับต่อ
อ๋อชิบหายแล้ว
นี่ ผมนี่ที่หนึ่ง เฮ้ยเลย
โอ้โห เลย เอ้ยเชี่ยไปทางเดียวกันเลย
รู้จักกัน
นี่ ยังขับต่อได้
ปากแม่งโคตรอีพิกเลย
ทางแม่งขับสนุกดีวะ
เออแม่งหนุกว่ะ
อีกรอบอีกรอบ
สองรอบด้วย
อี กรอบ
นี่สองรอบมาเลย
รอบเดียว ชนมันชนมันไอ้เชี่ยโอ้ยพลาดลงเขา
เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว เราจะมาดูร่องรอยอารยธรรมระเบียนะครับถอยหลังปั๊บ
นี่ผมมีรถคันใหม่
วะอ้าวไอ้
กูไปแล้ว
โอ้โหโคตรจังไร
อ๋ออุ้ยดิบดิบดิบ เฮ้ยมันมาแล้ว อุ้ยเอ้ยเส้นชัยเส้นชัย
โอ้ยกูบินเดี๋ยวไม่ใช่
เส้นชัยเส้นชัย
ไม่ใช่
เก็บเก็บเก็บ
ไม่ใช่
เอ้ยเส้นชัย
เฮ้ย เอาเส้นใจกูเหรอ
งอ รอบนี้แล้วเบียร์ชนะไอ้เชี่ยวู้ฮู้
ไอ้เหี้ยไม่เถอะ
ที่หนึ่งเว้ยหายกันหายกันไอ้เหี้ย
ไม่หา จะเบียร์ไข่10 พวงเลย
โอ้ยจอห์นดิกเอ้ย
ไม่เดาสดเลย
อ๋อ เดาเดา
แหมเดาใหญ่นะแม่ ก็
เอามีคนมีที่สาม
เอ้ามีมือที่สามด้วย
โอเคไว้เดี๋ยวมาแข่งกันใหม่นะฮะ
โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรจะมาเกียนอะไรติดตามชมในGamer Fusion Base นะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย